เก้าโมง
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นผัดหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วหมี่เหลืองค่ะ
อ๋อ ผัดกันหลังร้านเลยครับท่านผู้ชม
อร่อยอร่อยเลยค่ะ
อ๋อ โอ้โห
มีหลากหลายให้เลือกค่ะกันลูกค้าเบื่อ
อืม สีสันดูสีสันให้น่ากินแค่ไหนดูครับ
อร่อยราคาถูกด้วยนะคะ สาวบาททุกอย่างจ้า
เออเหอซาวบาทนะ
ใช่ค่ะผัดขี้เมาก็อร่อยนะคะ
อะ อร่อยถูกดียังมีอยู่จริงนะ
ใช่ค่ะ
ซูมไปครับซูมไปซูมไป อ่า
ค่ะ
อันนี้ใช้เวลากี่นาทีครับกว่าจะเสร็จ
ประมาณหกนาทีค่ะ
โอ้หกนาทีนะ
ค่ะ
อืม สีสันน่าทานมากเลยนะครับ
อร่อยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนขายเคยทานแล้วใช่ไหมคะ
เคยเคยครับผม เคยนับไหมครับผัดวันหนึ่งกี่กี่กระทะเนี่ยครับ
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้านะครับคูณดูครับกระทะหนึ่งได้กี่กี่กล่องครับ
ประมาณยี่สิบค่ะ
สามสิบห้าคูณยี่สิบไปเลยครับลองคูณดูครับว่าเท่าไหร่ <laughs> ยี่สิบกล่องละกล่องละยี่สิบเองนะครับคูณไปเลยครับวันหนึ่งจะยอดขายเท่าไหร่ลองไปคูณกันเอาเองนะครับ <laughs>
ฝากไว้เป็นการบ้านค่ะ
อ่านี่แหละครับจะไม่เฉลยนะครับไปคูณกันเอาเอง เออ อืม อ่า
จะอร่อยก็อยู่ที่น้ำซอสนี้นะคะ
น้ำซอสนะ
ค่ะ
สูตรไหนครับสูตรระดับภัตตาคารป่ะครับ
อันนี้มาจากเชฟโรงแรมอินเตอร์คอนนะคะ
อ๋อสูตรที่ไหนนะฮะ
โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลค่ะ
โอ้
เมื่อก่อนเคยไปทำงานอยู่ที่นั่นค่ะ
อ๋อแล้วผ่านตัวมาเป็นยังไงครับ
มาเป็นแม่ค้าเองเลยค่ะเป็นนายตัวเองค่ะ
แบบไหนดี อ๋อแบบไหนโอเคกว่ากันครับ
แบบนี้
<laughs>
มันได้เยอะเป็นกอบเป็นกำ
โอ้โหไม่กักนะครับไม่กักนะครับพูด
ไม่ค่ะไม่
พูดตรงครับพูดตรงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โห ดูความน่ากินครับ อืม จากนั้นนะครับจากนั้นเขาก็จะมาไว้ข้างหน้านะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูลูกค้าเลย มาเริ่มมาแล้วนะครับ นะครับต้องช่วยกันขายสองคนนะครับหลังร้านหนึ่งคน มีให้เลือกกี่แบบครับผม
มีทั้งหมดห้าอย่างค่ะ
ห้าอย่างนะให้เสกพามาดู